โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวัน ลืม กุหลาบสีแดง
อ่าพอแล้วพอแล้ว <laughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ่ายซ่าฮ่าเฮ
เออขมาดขมอให้เด้อแมวบองโปนเด้อมามือขมาดบานนี่ทางเบาใจทีวีพอใจชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาเขมรไง
อ๋อเอาละครับมาวันนี้ก็วันแห่งความรักนะฮะวันวาเลนไทน์นะฮะหลายๆคนอาจจะรักกันไม่จำเป็นต้องวันนี้นะฮะรักกันได้ทุกวันนะครับรายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ครับ
รับชมได้สามช่องทางนะฮะพอใจ Channel เบาใจทีวีแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจ ชาแนล ดอท คอม
ครับผม
วันนี้มาพร้อมใครเนี่ย
แอนแอนไอ้ มาอีกแล้ว
หน้ายังกระโจนเป็นกระเทยอีก
หวาน
เอาละฮะสนใจสั่งซื้อเจนี่ฟู้ดก็ช่วงเวลานี้นะฮะทีมงานหยองลูกหยีจะส่งถึงบ้านนะฮะเราอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีหันมาดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะครับเอาละครับช่วงแรกของเรานี่ฮากันไว้ก่อนนะฮะช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอาละฮะแก๊กแรกวันนี้วันแห่งความรักนะครับ
ครับผม
ต้องทำอารมณ์ให้ดีไว้ก่อนนี่เกี่ยวกับอารมณ์ดีนะครับคนเราเขาบอกอารมณ์ดียิ้มเข้าไว้นะยิ้มหนึ่งครั้งเนี่ยแก้มจะออกเป็นสีชมพู
เบิกบาน อ้าวถ้ายิ้มสองครั้งนะพี่
สองครั้งนี่ออกสีแดงเราเรื่อ
ถ้ายิ้มทั้งวันล่ะ
ยิ้มทั้งวันนี่สีธัญญาแล้วครับ
คนบ้าเนอะ
เออคนบ้าเลยจะมายิ้มทั้งวัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูครับอารมณ์ดีกันยังไงนะครับ
ไปดูกัน
ใช่มีอยู่วันหนึ่งนะ
เออ
ไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
แก่มากเลย
แก่มาก
ผมนี่งอกขาวตีนกาที่เต็มหน้า
โอ้โห
อ้วนพุงพุ้ยเลยนั่งอยู่หน้าบ้าน
ยังไม่ออกกำลังกายเนี่ย
ที่สำคัญเนี่ยนะ
ยังไง
นั่งหัวเราะใครผ่านไปผ่านมาก็ยิ้ม <laughs> เราก็ดูมีความสุขนะน่ะ
เมากัญชาป่ะหัวเราะ
ไม่ได้เมาไม่ได้เมาเขารู้สึกเราสังเกตเขานะเขาจะแบบว่าใครผ่านไปผ่านมาก็จะทักทายยิ้มแย้มแจ่มใส
โอ้เออ
ผมเลยเข้าไปคุยกับเขาเลย
ไปคุยกันว่าไง
บอกลุง สวัสดีครับลุง
เออ
โอ้โหลุงลุงมีความสุขมากเลยนะ ลุงก็มีความสุขอย่างนี้ทุกวันแหละคนเรา จะได้ไม่แก่ไวไง
เออ
แกก็เลยเอ้ยลุงถามจริงนะลุงมีเคล็ดลับบอกผมสักอย่างได้ไหม
เออ
ไม่ยากหรอกทำตามลุงแล้วจะสบาย
แกว่าอะไรมั่ง
ตื่นเช้ามานะลุงเนี่ยสูบบุหรี่สามซอง
โอ้โหสามซอง
อืมกินเบียร์อีกวันละหนึ่งลัง
หนึ่งลังเลยเหรอ
และที่สำคัญนะอาหารหมูติดมันเนื้อติดมันทุกอย่างที่เป็นมันมันกินให้หมด
ไอ้ยะโอ้โหไม่ห่วงสุขภาพเลยเนี่ย
โอ้โห เออแล้วอุ้ยแต่ถ้าทำแข็งแรงนะเออก็เลยถามลุงถามจริงๆตอนนี้ลุงเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว
แกบอกว่าไง
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
อืม
นี่แกไม่ได้แก่หรอกนะ
ทำไมอ่ะ
แกโทรมมาดิ ไม่ดูแลสุขภาพ
ผมคิดว่าเขาคงจะอยู่ไม่เกินสามสิบแล้วลุงคนนี้
ผมว่ายี่สิบเจ็ดก็ตายแล้วล่ะ
โอ้โหหน้าเหี่ยวผมงอกพุงย้อยอายุยี่สิบหกเป็นไปได้ยังไง
แม่ตายกับบุหรี่วันละซองแล้วยกถึง
เราก็นึกว่าคนแก่ที่ไหนโอ้โห
เป็นไงฮะถ้าดื่มเหล้ามากดูบุหรี่มากเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายโทรมนะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยดื่มเจนี่ฟู้ดเสริมไปด้วยนะครับ
สุดยอดแล้วเจนี่ฟูดของเรา
ครับแก๊กที่สองเนี่ยอะไรนำอะไรมาฝาก
ผมเอามาฝากเลยพี่
อะไรครับ
เรื่องเกี่ยวกับหมาหมา
หมาเอามาหมาก็มองมาทางอื่นมองมาทางผม
หน้าพี่คล้ายป๋า
เออคล้ายป่าโถแล้วบอกหมา
เรื่องเกี่ยวกับหมา
โอ้เกี่ยวกับหมา
ครับผม
อ่ะไปดูนะคนไม่เกี่ยวนะเกี่ยวกับหมานะครับไปดูกัน
เกี่ยวกับหมา
เอ๊ะคนเราเนี่ย
อะไร
ถ้าครอบครัวมีความสุขทุกอย่างก็มีความสุขไม่เฮีย
มันก็มีความสุขไปหมดอะมันเลือดเลือดมาฉีด
นะ ครอบครัวเกี่ยวอะไรกับเลือด
ฮอร์โมนมันจะไหลเวียนดีถ้าคนไม่เครียดเอาจริง
ใช่ไหม นี่ลูกชายผมนี่ไม่น่าเชื่อนะ
ๆแหละ
อายุห้าขวบ
ห้าขวบเป็นไง
ส่งไปเรียนคลองเตยคอแวน
ของคอนแวนต์มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงนี้เลยเออล็อกเจ็ดตรงเจ็ดสิบไร่เลย
อ๋อตรงเจ็ดสิบไร่โอเคโอเค
ไปโรงเรียนนานาชาติไง
โอเคโอเคตรงนั้นเขา
แต่คนเราเนี่ยส่งลูกไปเรียนเนี่ยเราต้องคอยตรวจนะฮะไม่ใช่ว่าปล่อยไปหน้าที่ครูอย่างเดียว
เราต้องติดตามผลการเรียนของลูกอื
นี่ไง ลูกผมเนี่ยสมุดบันทึกประจำวันเนี่ยผมต้องอ่านทุกวันนะ
ม ดีมาก
อ่านเสร็จเราต้องเซ็นชื่อใช่ไหมครูก็จะเขียนมาเฮ้ยวันนั้นไปเจอการบ้านครูให้การบ้านมาสองข้อ
ดีมาก เป็นไงมั่ง
ลูกชายผมไม่น่าเชื่อเด็กห้าขวบจะตอบคำถามครูได้อะเฮีย
เลิก
คำถามข้อที่หนึ่งครูบอกเลยว่า ให้นักเรียนทุกคนเขียนสิ่งที่มีชีวิตมาสองอย่าง
นี่
ลูกผมก็ตอบเลยอย่างที่หนึ่งช้าง
อะไร นี่สุดยอด
อย่างที่สองม้า
โอ้โหสุดยอด
ผมไม่นึกว่าลูกผมจะเก่งขนาดนี้นะนี่คือแค่ข้อแรกนะ
สุดยอดเออ
แล้วข้อที่สองครูก็เขียนอีกว่าให้นักเรียนทุกคนเขียนสิ่งที่ไม่มีชีวิตมาสองอย่าง
ลูกเขียนไหม
เขียนครับข้อที่หนึ่ง ช้างตาย
อือหือ
ข้อที่สอง
มาตาย
ม้าตายไอ้เหี้ยลูกไม่เสียแรงคนคลองเตยคอนแวน
โอ้ยส่งเรียนอย่างนี้ต้องแต่แต่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
สู้หลานผมไม่ได้
จริงดิ
หลานผมนี่นะสี่ขวบ
อ่อนกับลูกผู้หญิงเนี่ย
ฉลาดมาก วันนั้นผมไปเยี่ยมน้องชายผม
ครับ
มันเป็นลูกน้องชายผมเราจำได้ว่าบ้านน้องชายนี่หมาดุมากไปถึงปุ๊บเราก็เห็นหลานนั่งอยู่หน้าบ้าน เราก็เรียกเลยไอ้ฟุก
ลูกโอ้โหชื่อฟุกด้วย
เออดูหมาให้ลุงหน่อย
เออ
เด็กสี่ขวบมันบอกเข้ามาเลยลุงเข้ามาเลย วันนี้หมาไม่กัด
อ้าว
เฮ้ย ทำไมมันกัดเลือกวันด้วยเหรอวะ
เออปกติหมามันดุนะ
เราก็ถามทำไมทำไมมันไม่กัดวันนี้หมาไม่กัดเพราะว่ามันติดสัตว์อยู่หลังบ้านโอ้โห เราก็ถามบอกเฮ้ยแล้วมันจะออกมากัดลุงหรือเปล่า
เออ
มันถามเลยว่า
ว่า
ถ้าเป็นลุงอ่ะลุงจะออกไหม เก็ตไหม
อ๋อหมาติดสัตว์นี่ไม่ออกไปไหน
ไม่ออกไปไหนหรอกอารมณ์นั้นน่ะ
ใครจะออกไปผมก็ไม่ออกถ้าฟ้าไม่ผ่าเปี้ยงผมไม่ออกแต่ถ้าออกก็ยกไปด้วยกันอย่างนั้นเลย
เลอ
แหมแก๊กนี่มันเหมาะกับวันวาเลนไทน์พอดีนะ
ใช่พี่
หมาเขากำลังมีความรักกันอยู่
อือหือ
<laughs> เอาละครับฮากันพอแล้วช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟู้ดสักครู่นะครับช่วงหน้าอย่าห่างโทรศัพท์นะฮะช่วงหน้าช่วงแจกซ่าฮาเฮ
ฮาเฮ
สี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ
วาเลน
จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
คาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา จะรักไม่รักบอกมาถ้ามีปัญหาก็ต้องเป่าสมอง อนัตตปัจจเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเท อปัตติโก
พอแล้ว <laughs> เอาละครับช่วงนี้ช่วงแจกซ่าฮาเฮ เอาละครับก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะฮะท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะครับ
ครับ
อย่าปลอมชื่อปลอมเสียงเด็ดขาดนะครับส่วนท่านใดนะครับได้ของรางวัลแล้วเราติดต่อไปภายในหนึ่งอาทิตย์ไม่รับสายหรือไม่ติดต่อกลับมาเราขอสงวนสิทธิ์รับของรางวัลเข้าบริษัทเหมือนเดิมเลยนะครับ
เหมือนเดิมเลยจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวไปชมกติกาและของรางวัลกันก่อนเลยนะครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด สิบ แผ่นป้าย ภายใน สิบ แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ ห้า กล่อง กล่องเล็กอีก ห้า กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง สาม แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ หนึ่ง แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก สอง แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง ห้า ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ สอง กล่อง มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท พวงกุญแจที่ระลึกจากสโมสรพรีเมียร์ลีกชื่อดังส่งตรงจากประเทศอังกฤษ เงินสด หนึ่งพัน บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า สองพันสองร้อย บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
เอาละครับรับทราบกติกาและของรางวัลก็เรียบร้อยแล้วคุณสุทธิดานะครับเมื่อวานนี้ได้รับของรางวัลนะฮะจบรายการแล้วติดต่อกลับมาด้วยนะครับเราจะได้ส่งไปให้ถูกว่าท่านอยู่ที่ไหนนะครับอ้าวมาแล้วสายแรกถามกันเลยชื่ออะไรแอนแอนไอ้ยะ
มา คุณอะไรคะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับคุณอะไรครับ
เฉลิมศิลป์ครับ
เฉลิมศิลป์
เฉลิมศิลป์จังหวัดอะไรฮะ
ครับ กรุงเทพเนี่ยครับ
กรุงเทพอยู่ตรงไหนของกรุงเทพครับ
ตรงพระรามเก้าครับ
พระรามเก้าอยู่แถวพระรามเก้าคาเฟ่เลยหรือเปล่า
ครับผมครับครับลงมานิดเดียวครับ
อยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ
ครับ
ก็ต้องเจอผมเนี่ยผมจอดรถประจำตรงนั้นน่ะ
<laughs>
<laughs> โอเคเล่นเลยนะฮะเล่นเลยอ่ะ
ครับ ครับ
ป้ายแรกครับเอาละครับเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่นะฮะป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
อ่ากล่องเล็กครับผม
กล่องเล็กนะไม่เปลี่ยนนะครับ
ครับ
เปลี่ยนได้นะรายการเราสบายสบาย
<laughs> เอากล่องเล็กดีกว่าครับ
อ่ะ ไม่ อ่ากล่องเล็กนะ
อัพปั๊บ
ครับ
เอาดีแล้วไม่เปลี่ยนนะครับ
มาพี่เจนี่ฟูดกล่องเล็กกล่องใหญ่ครับแผ่นที่สามเนี่ย
อ่ะ
เอาเล็กครับผม
เล็กนะเล็กนะ
เล็กนะ แน่ใจนะเปลี่ยนไหม
แน่ใจครับ
เปลี่ยนเปล่า
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนนะผมจะนับหนึ่งถึงแสน
ครับ
ถึงสามพอ
อ๋ออ๋ออ่ะไม่เปลี่ยนเปิด
ปั๊บ
โอ้โห
โอ้โห
ดีแล้วไม่เปลี่ยนนะฮะเอาละฮะวันวาเลนไทน์นะฮะคุณเฉลิมศิลป์คุณโชคดีสายแรกเลยนะครับ
รับไปเลย
ครับ
ของรางวัลเรานะฮะเจนิฟูดหนึ่งถึงห้าป้ายไหนครับ
เอาหมายเลขสามครับ
หมายเลขสามนะครับอยากเจอในพลไหม
หมายเลขสาม
อยากครับผม
อยากต้องไปที่ขอนแก่นเขาอยู่ขอนแก่นตอนนี้ <laughs> อ่ะเปิดเลยนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับโอ้โห เงินสด หนึ่งพัน บาทนะฮะดีใจด้วยคุณเฉลิมศิลป์ดีใจด้วยนะครับโอ้โห หนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวเราจัดส่งไปให้นะครับแล้วแต่ดวงนะฮะโทรเข้ามาได้เลยนะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับอยากสุขภาพดีก็หันมาดื่มเจนี่ฟู้ดกันอยากสั่งช่วงเวลานี้ก็ทีมงานหยองลูกหยีจะไปส่งถึงบ้านเลยนะครับ
ถึงบ้าน
หรืออยากคุยกับพี่หยองก็เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะฮะสอบถามได้ว่าคุณภาพของเจนี่ฟู้ดนี่เป็นยังไง
กินแล้วแข็งแรงแน่นอน
อ่ากินแล้วแข็งแรงแฟนผมนี่กินแล้วโอ้โหเดิน สามสี่ วันเลย ตอนนี้หลงไปไหนรู้ไม่เข้าบ้านเลย
เดินไปไหน เดินเลยบ้านแล้วบ้า
เดินเลยบ้านเพราะของก็ดีจริงๆนะฮะ
เออ
อ้าวโทรเข้ามาได้เลยฮะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับพูดเรื่องแฟนเราสำลัก <laughs> อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
เรวดีจากอุทัยธานีค่ะ
เรวดีจากอุทัยธานีนะ เคยโทรมาไหม
อะไรนะคะ
เคยโทรมาเปล่า
โทรหลายรอบแล้วค่ะ
เราได้ของรางวัลไหม
เคยค่ะ
เคยได้อะไรไป
ได้กาแฟกับเงินค่ะ
ได้กาแฟกับเงินสองครั้งได้ครับพอไม่ต้องเล่นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเล่นดิพี่
โอเคเล่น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 
อุตส่าห์โทรมานะ
รอเล่นรอเล่นอ่ะป้ายแรกครับอ่านะครับ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กไม่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่โอเคไม่ก็ไม่นะฮะ
นะ ไม่ก็ไม่เอาไปโอ้โห
รายการของเราง่ายๆเอาละครับ เป็นกล่องเล็กอ่ะ
มาเจนี่ฟูดกล่องเล็กกล่องใหญ่ครับแผ่นสุดท้าย
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะ
เปลี่ยนไหม
ไม่ค่ะ
อ่ะไม่โอเค
มั่นใจนะหนึ่ง
วันนี้แฟนคลับเรามั่นใจทั้งนั้นเลย
สอง
ว้ายสมน้ำหน้าอยากไม่เปลี่ยน
โอ้ยเอาอีกแก
สำลักผมชอบไปแซวเขาไม่เป็นไรนะฮะวางสายสนิทด้วยนะครับพรุ่งนี้โทรมาใหม่ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า
นิ่งเลยอ่ะ
นิ่งอ๋อต้องใช้สายจะหลุดไปนะฮะ
หลุดแล้วใหม่
ส่วนท่านใดโทรมาเล่นเกมแล้วไม่ได้ของรางวัลก็วางสายให้สนิทด้วยนะฮะสายต่อไปก็โทรเข้ามาลำบากนะครับ
ครับผม
เพราะเราอยากแจกฮะรายการของเราในแฟนคลับเราทั่วประเทศเลยนะฮะ
ทั่วประเทศเลยต่างประเทศก็มี
ต่างประเทศก็เวียงจันทร์นะ
ใช่ไง
เออเอามาแล้วสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
พี่กุลค่ะ สมุทรปราการ
พิกุลจากสมุทรปราการนะ
ค่ะ
ครับรับชมทุกวันไหม
ทุกวันเลยค่ะ ไม่เคยได้เลย
ไม่เคยได้เลยโอ้โหน่าสงสารมาก
วันนี้อาจจะได้
คุณพิกุลนะฮะอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้หน้าได้นะวันวันไทยด้วย
ค่ะสมพรปากค่ะ
อ่าสมพรปากครับอ่ะ
ค่ะ
ไปแล้วครับอ่าแล้วครับเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กอง กอง กองใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ใจร้อนซะด้วยนะไม่เปลี่ยนนะ
อ่า จ้ากองใหญ่ค่ะ
เปลี่ยนเปล่า ไม่เปลี่ยนนะ
จ้า ไม่เปลี่ยนจ้า
โอโอเคไม่เปลี่ยนขอให้ใหญ่
จ้า
ขอให้ใหญ่อ๋อ ผมบอกแล้วให้เปลี่ยนไงแล้วแต่ดวงนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าป้ายนั่นคือเล็กหรือใหญ่นะครับ
วัดดวงกัน
ขอบคุณมากนะครับวางสายสนิทด้วยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล อ๋อสายหลุดนะฮะสายหลุดไปแล้วนะครับมายังสายต่อไปสวัสดีครับ
ทำไม
สวัสดีครับวรินทร์จากสุรินทร์ครับ
วรินทร์จากสุรินทร์นะครับ รับชมทุกวันไหมคุณวรินทร์
ทุกวันครับยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์
ทุก โอ้ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ใช่ใช่นี่แสดงแฟนคลับเราจริงๆตลกนะตลกนะป้ายแรกเปิดเลยอ่ะเอาละครับป้ายแรกนะครับ
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่
เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ไม่เปลี่ยนนะ
ครับ
อ่าไม่เปลี่ยนกล่องใหญ่
ด
ขอใหู้
ดตุ๊บโอ้โห
ใหญ่เอา ละ
แม่นแล้วครับ
ป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องเล็กกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
เล็ก เปิดไม่เปลี่ยนแล้ว ปึ๊บเอาแล้วครับ
โอ้
เป็นกล่องใหญ่นะฮะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้อย่าเพิ่งใส่ป้ายเดี๋ยวพักดื่มเจนี่ฟู้ดสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาช่วงที่สองกับแจกซ่าฮาเฮ
เฮ้
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวัน
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
พอแล้ว
โดนจนได้
พอแล้ว เอาละครับกลับมาสู่ช่วงที่สองช่วงแจกซ่าฮาเฮ
เฮ้
อ้าวโหมาเลยสายแรกเข้ามาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ดวงใจค่ะ
ดวงใจเหรอครับ
ค่ะ
ดวงใจของใครเนี่ย
<laughs> ใจของเขา
โอ้ใจของเขาโอ้ดวงใจอยู่จังหวัดอะไรครับคุณดวงใจ
พระประแดงจ้ะ
พระประแดงนี่อยู่ตรงไหนฮะ
ตลาดพระประแดง
โอ้ตลาดพระประแดงพาพาซ่าใช่ไหม พระประแดงไหนบาซ่าเปล่า
ค่ะ
โอ้ตรงนั้นเมื่อก่อนตลกเราไปเล่นกันบ่อยแต่ทุกวันไม่มีอะเล่นเลยนะ
ใช่ ใช่
จ้า
ป้ายแรกครับเอาละครับ เป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กนะป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะมั่นใจนะ เปลี่ยนไหม
ไม่ไม่เปลี่ยนจ้ะ
ไม่เปลี่ยนนะมั่นใจนะกล่องเล็กนะ อ่ะขอให้เล็กเปิดเลย อ่ะเล็กเอา
ปั๊บมา
เห็นไหมผมบอกแล้วให้เปลี่ยนรายการเราง่ายๆนะฮะตามใจท่านผู้ชมฮะจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับวางสายสนิทพรุ่งนี้โทรมาใหม่ขอบคุณมากนะคุณดวงใจ โอ้โหศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อนวรัตน์ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
นวรัตน์ค่ะ
นวรัตน์
เนารัตน์ยุคตนันหรือเปล่า ไม่ไม่ใช่นะ <laughs> จากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
อุทัยธานีแหมเสียงแอบแบลมากไหมคุณเอ๋ย <laughs> อ่ะเล่นเลยนะครับคุณนวรัตน์ ป้ายแรกครับอ้าว เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ไม่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนโอเคขอใหญ่ ใหญ่หรือเปล่าอ๋อ เป็นกล่องเล็กนะครับไม่ได้จริงๆวางสายสนิทด้วยพรุ่งนี้โทรมาใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับ โทรเข้ามาได้เลยนะฮะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับอยากสั่งซื้อเจนี่ฟู้ดก็สั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้านเลยนะครับ
จ้า
มาแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอะไรครับ
คุณปริชาติค่ะ
ปาริชาติ
ค่ะ
จากจังหวัดอะไรครับ
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการก็คือพระประแดงอะเนาะ
ใช่
ไม่ใช่ค่ะ อยู่แถวปากน้ำค่ะ
อ๋อไม่ใช่แถวปากน้ำโอเคโอเคเออ
อ๋อปากน้ำ
ค่ะ
พระประแดงกับปากน้ำ
ค่ะ
อ่ะคุณพี่เล่นเลย
ค่ะ
ป้ายแรกนะครับเอาละครับ เจนี่ฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะ
ค่ะ ไม่เปลี่ยนค่ะ
โอเคไม่เปลี่ยนขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่โอ้โห
ใหญ่จริง
ถ้าเปลี่ยนนี่เสียใจแย่เลยอ่ะ
มา เจนี่ฟูดกล่องเล็กกล่องใหญ่ครับผม
กล่องกล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่ไม่เปลี่ยนนะ
ใหญ่
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนโอเคขอให้ใหญ่
ค่ะ
ขอให้ใหญ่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 โอ้โหใหญ่จริงๆด้วย
อือ โอ้โห จัดเข้าไป
เอาละครับป้ายรางวัลของเรานะฮะเจนี่ฟูดหนึ่งเจนี่ฟูดสองเจนี่ฟูดสี่เจนี่ฟูดห้าป้ายไหนครับ
เอาป้ายที่ เดี๋ยวนะคะ
เร็วครับ
ติ๊กตอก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 
เอาป้ายที่ เอาป้ายที่ห้าค่ะ
ไปที่ห้านะไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่ะเปิดเลยไม่เปลี่ยนเปิดเปิดขอให้เจอนายพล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 โอ้โห เป็นพวงกุญแจนะครับนี่จากสโมสรฟุตบอลดังประเทศอังกฤษเลยนะครับของแมนยูกับของลิเวอร์พูล
โอ้โหอยากได้อ่ะ
เอาแบบไหนครับเอาถือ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 ด้วยกันเอาแบบไหนฮะ
เอา เอาแบบ อันนั้นตรงกลางอะค่ะ
ตรงกลางนี่อันนี้เหรอ
ค่ะ
ของลิเวอร์พูลนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจัดส่งไปให้ขอบคุณมากนะคุณนวรัตน์สวัสดีครับ เอาละครับโทรเข้ามาได้เรื่อยๆนะฮะของรางวัลเรายังอยู่ครบนะครับสามป้ายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณอะไรครับ
คุณเอกครับ
ขอชื่อจริงนะครับ
คุณเอกอะครับผม
อ๋อชื่อเล่นก็ชื่อเอกชื่อจริงก็เอก
ครับผม
เหมือนผมเลยชื่อเล่นชื่อเชษชื่อจริงก็เรียกไอเชษ
อ๋อมีไอ้ขึ้นด้วย
<laughs> อ่ะจากจังหวัดอะไรครับ
ปทุมธานีครับผม
ปทุมธานีนะอ่ะ
ครับ
เล่นเลยนะครับคุณเอกนะครับ
ครับ
ป้ายแรกครับเอาละครับเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องกล่องกล่องเล็กครับผม
กล่องเล็กไม่เปลี่ยนนะ
เอากองใหญ่ก็ได้ครับ
เอาของใหญ่ก็ได้อ่ะแล้วแต่คุณพี่นะเราตามใจนะ
มา
ครับผม
ของใหญ่นะ
ครับผม
อ่ะขอให้ใหญ่พี่เอก
เฮ้ยจับปุ๊บนั่นไง
ขอให้ใหญ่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 นั่นโอ้โห นี่โทษผมไม่ได้นะคุณพี่นะอย่าว่ากันนะแล้วแต่พี่นะขอบคุณมากนะฮะวางสายสนิทพรุ่งนี้โทรมาใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับพี่เอกครับ เออรายการของเราได้เป็นกันเองนะท่านผู้ชมนะฮะท่านจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเราตามใจทุกอย่างเลยนะครับอยากได้อยากแจกนะฮะ ทางบอสของเราบอกแจกอย่างเดียวนะครับเพราะว่าวันนี้วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักด้วยนะครับ
ครับ
โทรเข้ามาเลยศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับอยากสุขภาพดีหันมาดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะครับ สั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีจะส่งถึงบ้านเลยนะฮะอยากคุยกับพี่หยองก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับอ่ะมาแล้วสวัสดีครับ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
นิตาพรจากนครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้ยคุณนิพาพรจากนครศรีธรรมราชโอ้โหรับชมทุกวันไหมคุณพี่
ค่ะ
ขอบคุณมากนะฮะเล่นเลยนะครับ ป้ายแรกอ่านะครับ เป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะไม่เปลี่ยนนะ
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนโอเคกล่องใหญ่ ขอให้ใหญ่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 โอ้โห เป็นกล่องเล็กนะคุณพี่ไม่ได้จริงๆนะวางสายสนิทนะครับพรุ่งนี้โทรมาใหม่สวัสดีครับ โทรเข้ามาได้เลยนะฮะของรางวัลของเรานะฮะนายพลคนขอนแก่นพร้อมเงินสด สองพัน บาทยังรอท่านอยู่นะครับเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาทก็ยังรอท่านอยู่นะฮะแล้วก็กาแฟนาโนคอฟฟี่ปรุงสำเร็จ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับสามป้ายยังรอท่านอยู่อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ขวัญรัตดาค่ะ
ขวัญลดา
ค่ะ
ขวัญลดาจากจังหวัดอะไรครับ
อุทัยธานีค่ะ
โอ้ วันนี้พี่น้องอุทัยสามสายแล้วนะฮะโคราชเงียบหมดเลยวันนี้ <laughs> อ่ะเล่นเลยนะครับ ป้ายแรกเอาละครับ เจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะครับ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
โอเคไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนกล่องใหญ่ขอให้ใหญ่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 โอ้ เป็นกล่องเล็กนะไม่ได้จริงๆอ่าละเดี๋ยวเพิ่งสับป้ายเวลาของเราหมดแล้วเฉลยเลยนี่เล็กนี่ใหญ่อ่ะหงายอันนี้เป็นกล่องใหญ่นะครับเดี๋ยวดูซิว่าในพลกับเงินสด
เอาแล้ว
สองพัน บาทอยู่ไหนนะครับโอ้โหนี่เจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาท <coughs> นี
แน่
กาแฟนาโนคอฟฟี่ สี่ร้อยห้าสิบบาท
ปึ๊บนี่ไง
นี่นายพลคนขอนแก่นนะเงินสด สองพัน บาทนะครับ เอาละครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอบคุณเจนี่ฟู้ดนะฮะผู้สนับสนุนหลักของเราและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามชมรายการของเราและก็ร่วมสนุกกับพวกเราด้วยดีเสมอมานะครับ
ครับ
วันนี้ผมเชษฐ์เชิญยิ้มแล้วก็
N N I
เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด
ว่า ของขวัญจากใจฉัน มอบแด่เธอ
่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ
ตึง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 
คิดถึงเธอไม่มีวัน ลื